คุณผู้ชมครับเรื่องของภาษาเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องสำคัญมากๆนะครับโดยพวกเราเป็นคนไทยเพราะฉะนั้นเรื่องของภาษาไทยครับในสมัยนี้เขียนผิดเขียนถูกกันเยอะแยะมากมายครับแต่มีอยู่เกมหนึ่งครับที่ทำให้เราทีมงานเด็กอวดดีรู้สึกว่าโอ้โหน้องๆกลุ่มนี้นี่สามารถที่ถึงแม้ว่าจะตัวเล็กแค่นี้แหละแต่สามารถใช้เรียบเรียงหรือว่ารู้จักภาษารู้จักคำที่เป็นภาษาไทยได้อย่างมั่นคงผ่านเกมเกมหนึ่งเดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดคุยกับน้องๆกันนะครับแล้ววันนี้อยู่กับน้องๆแล้วนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่แนะนำตัวกันหน่อยครับน้องๆ
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงทิพวรรณชมเชย ชื่อเล่นชื่อการค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงนิดาราจิตสวัสดิ์ชื่อเล่นชื่อนิ้งค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อเด็กชายวิทยาพัฒน์พัฒนชูชื่อเล่นชื่อกอล์ฟครับ
สวัสดีครับชื่อเด็กชายอลิชัยยอดหมื่นชื่อเล่นชื่อพีครับ
สวัสดีครับเด็กชายปฏิญญาล้ำเลิศเชื่อเลิศครับ
ไม่ได้เลยคนละยุคกันเลยนะคุณ
ไม่ได้เลยเหรอคุณ
ไม่ได้เลย เล่นนานกันหรือยังครับเกมนี้ ถามก่อนเลย
นานพอสมควร
ตั้งแต่อายุเท่าไหร่ตั้งแต่ชั้นอะไร
อันนี้ม.3ค่ะ
ม.3 ตั้งแต่เล่นตั้งแต่ม
ตั้งแต่ม.1ค่ะ
เล่นตั้งแต่ม.1
เล่นแต่ป .6 ค่ะ
โห
ป.4 ครับ
ป.4
ป.4 ครับ
ป.4 แต่ตอนนี้ทุกคนเนี่ยเรียนอยู่ชั้นม.3 หมดแล้ว
อันนี้หนูม.2 นี่ป .6 ป .6 ค่ะ
อ๋อเกมนี้มันช่วยเสริมทักษะอะไรยังไงให้กับเราบ้าง พอจะเล่าให้พวกพี่ฟังหน่อยได้ไหมครับเขาชื่อว่าเกมคำคมใช่ไหม
ก็ ใช่ค่ะ ก็ใช้แบบความคิดแล้วก็มีสมาธิแล้วก็แบบความรอบคอบค่ะ เพราะว่าก่อนเราจะลงอะไรเนี่ยเราต้องแบบมีความคิดก่อนว่าแบบอันนี้มันจะมีไหมแล้วก็ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเขาจะแบบลงได้หรือเปล่าประมาณเนี้ยค่ะ
ก็คือแล้วเราไปรู้จักเกมนี้ได้ยังไงอ่ะ
ก็ครูแมวเป็นคนมาชวนให้ลองมาเล่นมาแข่งดูเนี่ยค่ะ
ครับ แล้วเราก็เลยลอง
ใช่ค่ะ
แล้วก็พอไปเล่นแล้วเป็นไงรู้สึกว่าสนุกไหม
ก็สนุกอยู่ค่ะ
สนุกแล้วก็ได้รู้จักคำไทยเยอะแยะมากมาย
ค่ะ ใช่ค่ะใช่
พอมาเล่นแล้วรู้สึกว่าโอ้โหมันต้องไปค้นคว้าหาคำไทยเยอะแยะมากมายเลยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ค่ะ
ก็ถือว่าพวกเราได้อ่านหนังสือไปด้วยนะ
ใช่ค่ะ
ได้ไปดูคำที่เราคิดว่าเป็นคำที่เขาเรียกว่าอะไรอะเลิศเป็นคำที่ยากที่สุดที่แบบในวัยรุ่นสมัยนี้ไม่ค่อยรู้จักอะพอจะบอกพี่นะคำว่าอะไร หรือมันเยอะมาก
ใช่ค่ะมันเยอะมาก
มันเยอะมาก
บางคำคิดว่าแบบเราคิดว่ามันไม่มีแต่ว่าพอไปหาแล้วมันมีค่ะ
เช่นคำว่าอะไรพอจะยกตัวอย่างได้ไหม
คำว่ายิบค่ะแบบยอหญิงสระอิบอใบไม้อะค่ะ
ยอหญิงหยิบ
ยิบยิบ
ยิบ
ค่ะ
คือเราคิดว่ามันจะมาเป็นคำนะมันความหมายมันคืออะไรอะแปลว่าอะไรหยิบ
แปลว่าอะไรแปลว่าอะไรลูก
อันนี้ก็ไม่ทราบค่ะเพราะแบบหามานานแล้วค่ะมันก็เลยแบบ
แต่คือมันมีความหมายล่ะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราต้องหาดูนะยิบยอหญิงสระอิบอใบไม้นะฮะว่าแปลว่าอะไรมาถึงเกมกันบ้างดีกว่าคุณนเลิศ
ทำไมคะ
คือเกมเนี้ยอย่างที่น้องๆบอกว่าเป็นเกมที่ต้องใช้ การไปเรียบเรียงองค์ความรู้เกี่ยวกับคำเยอะแยะมากใช่ไหมฮะต้องไปหาพจนานุกรมบางคำอย่างที่บอกว่าเป็นคำที่ไม่หายากคุณเป็นไงคุณดูแล้วแปลว่าอะไร
ค่ะ
แปลว่าสองเป็นภาษาถิ่นพายัพ
อ๋อเห็นไหมเขาต้องไปเรียนรู้กันมาสอนพวกพี่
แปลว่าสอง
เล่นกันสักนิดหนึ่งได้ไหมฮะแนะนำไปด้วยระหว่างคุย
ใช่วันนี้ฉันจะพูดไม่พูดเยอะนะเพราะฉันมาเพื่อแข่งอย่างเดียวเท่านั้น
เพราะว่า
เดี๋ยวน้องเขาจะรู้ไต่ทีมฉันเพราะวันนี้ฉันพามาอีกพวกหนึ่งแต่ตอนนี้ยังไม่เห็นต้องจุดธูปเรียก คือวันนี้ขอไม่พูดเยอะ
คือจะเป็นคนที่จะมา battle กับน้องว่างั้นเถอะ
ใช่จะมาแข่งขันมาประลองเท่านั้น
คุณฟอร์มทีมแล้ว
เรียบร้อยค่ะ
คุณคิดว่าจะชนะหรือแพ้
ฉันฟอร์มมาตั้งแต่ใน ยมโลกละอันนี้คือฉันเพิ่งขึ้นมานะ
ครับ
และเดี๋ยวเราจะได้แข่งกัน
เดี๋ยววันนี้เราได้แข่งกันนะฮะระหว่างนี้ให้น้องๆได้พูดคุยกันว่าแล้วเรา สำหรับเกมตรงเนี้ยมันเริ่มต้นเล่นอะไรยังไงพอจะเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ
ก็เริ่มแรกเลยก็ต้องจั่วมาตัวหนึ่งก่อนทีละฝั่งจะได้รู้ว่าคนไหนได้เริ่มเล่นก่อนอย่างเช่นแบบหนูได้กอไก่แล้วฝั่งพี่ได้พอพานงั้นแปลว่าหนู ตอนนี้หนูเริ่มก่อนแบบมันมาก่อนใช่
อ๋อเพราะว่าคือต้องดูลำดับตัวอักษรใช่ไหมว่ากอไก่ฮอนฮูกเนี่ยอะไรมาก่อนกัน
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะงั้นหนูก็ได้เริ่มก่อนแล้วก็เอาไปไว้ในถุงเบี้ยแล้วก็หยิบคนละเก้าตัวค่ะฝั่งละเก้าตัวมา
เราถึงจะได้เริ่ม ทีมมีกี่คน
ก็ทีมละ2 ถึง 4ค่ะ
2 ถึง 4 คนก็หมายความว่า2คนได้3คนได้4คนได้แล้วแต่ไม่เกิน4และไม่ให้ต่ำกว่า 2จั่วขึ้นมาคนละ9 สมมติพี่จั่วนะฮะ3
ใช่ ใช่ ค่ะ ค่ะ แล้วก็วางไม่ค่ะพี่ต้องตรวจแบบทีเพราะเดี๋ยวมันจะเกินแล้วเขาก็แบบจะเกินแล้วก็ต้องเอาออกด้วย
อ๋อ เหรอ มาทีละ9ตัวโอ้ยต้องทีละตัวใช่ไหม
ก็ได้หมด
เดี๋ยวมันจะเลือกได้ไงเธอ
อ่ะสมมติว่าพี่จั่วมาละ9ตัว ตอนนี้ได้4 5 6 7ถูกไหม7 8และก็9อ่ะ แล้วก็ถึงตาเราจั่วบ้าง อันนี้เป็นเกมที่ ผมว่าผู้ปกครองนะหรือว่าเพื่อนๆต้องลองฝึกนะครับเพราะว่าเป็นการที่ให้เราได้รู้จักคำใหม่ๆถ้าบางทีเราไม่รู้เอ๊ะคำนี้มันจะเป็นคำว่าอะไรเราก็เอาไปเปิดอ่านนะครับแล้วจะได้รู้จักว่าบางทีภาษาไทยนะคุณอเลิศคำไทยเนี่ยมันมีคำอะไรเยอะแยะมากมายให้เราได้เรียนรู้
ถูกต้อง ซึ่งจะบอกว่าอันเนี้ยค่ะจริงๆแล้วมันเป็นแบบบอร์ดเกมในยุคแรกเริ่มเลยนะ เป็นเกมกระดานแบบยุคต้นๆเลยก่อนที่มันจะมีบอร์ดเกมในทุกวันนี้อะไรอย่างเงี้ย
ก็เดี๋ยวเป็นการทำให้เราได้เรียนรู้ทักษะกันไปนะครับ
ใช่ที่สำคัญคือมันฝึกปฏิสัมพันธ์กับผู้คน
ใช่ มาตอนนี้9 9ตัวอักษรละยังไงครับแล้วต่อไปขั้นตอนต่อไป
ก็ หนูเริ่มก่อนนะคะก็หนูจะลงมาต้องเริ่มจุดตรงนี้หนูก็จะลง
ครับ
ตรงกลางเนาะ
ตรงกลาง
ใช่ค่ะ
เลือกลูกน้องลงคำว่า
คอค่ะ
คำว่าคอ
ค่ะ
พี่จะต้องต่อ
ใช่ค่ะพี่จะตรงนี้หรือว่าตรงนี้หรือว่าไล่ลงมาหรือตรงนี้ก็ได้ค่ะ
จะคือจะต่อจากคอควายหรือออ่างก็ได้
จะต่อคอควายหรือว่าก็ได้
ได้ค่ะได้หมด
ใช่ไหมครับ
แต่พี่ก็ต้องดูว่า
จะให้เป็นพยัญชนะต้นหรือเป็นตัวสะกดก็ได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะแต่พี่ต้องดูว่าตรงไหนคะแนนเยอะกว่าพี่ก็จะลงได้ค่ะอย่างที่ตรงนี้คะแนนเยอะพี่ก็ลงตรงนี้ค่ะ
ถ้าพี่จะตอบคำว่าปอด
ก็ได้
แล้วพี่ต่อยังไงอะฮะ
ได้ ก็ต้องใส่ปอปลา
อุ้ยนี้คะแนนก็คูณดิใช่ไหมเพราะว่า
กับบอใบไม้แต่ว่ามันจะได้แค่12 13 14 15 16ได้แค่16คะแนนแต่ถ้าพี่ต่อทางคำว่าปอกับปดก็ได้24 25 26 26 คะแนนค่ะ
อ๋อเธอก็ต้องดูในบอร์ดด้วย
ใช่ค่ะ
โอ้โหเป็นการเสริมทักษะจริงๆนะคุณผู้ชมนะครับ
บวกเลขด้วยนะ
บวกเลขคณิตศาสตร์ได้ภาษาไทยได้ ใช่ไหมอันนี้ก็ได้คะแนนแล้วถ้าสมมติบางคำที่ เราต่อมาแล้วแล้วฝั่งตรงข้ามไม่รู้ความหมายพี่มีสิทธิ์ที่จะถามได้ไหมว่า คำนี้คือคำว่าอะไร
พี่ก็ต้อง challenge อย่างเดียวเลยค่ะเพราะว่า
พี่ต้องพูดว่า challenge
ใช่ค่ะ challenge
ก็คือทุกคนจะหยุดเวลาเพราะว่าเกมนี้มันมีเวลาด้วย
ใช่ค่ะ ค่ะ
กี่นาที
ฝั่งละ22นาทีค่ะ
ฝั่งละ22นาทีคุณต้องทำไม่ได้ภายใน22นาทีกี่คะแนนก็บวกกันไป
ค่ะ
และผมเห็นนะคุณผู้ชมเขาจะมี กระดาษจดคะแนนคือทั้งสองฝั่งก็จะมีกระดาษจดคะแนนด้วยบวกกันไปเรื่อยๆใช่ไหมครับ
ค่ะ
แสดงว่าวันแข่งจริงเราต้องมีการเตรียมความพร้อมในเรื่องของการหาคำอย่างมากเลยระหว่างที่เราจะไปแข่งที่เราไปได้รับรางวัลที่9ระดับประเทศมาเนี่ยเราเตรียมความพร้อมตัวเองยังไง
ค่ะ ก็ ต้องรู้คำศัพท์ก่อนไปค่ะแล้วก็ต้องมีสมาธิมากๆอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่ามันจะ มันจะแบบ
อ่านเยอะไหม
ก็ ไม่ค่อยค่ะเพราะว่า
ต้องจำคำ
ต้องจำ
จำคำให้ได้ว่าเอ๊ะคำนี้มันจะมีความหมายว่าอะไรคำนี้มีไหม
ใช่มันจะมีไหม
ค่ะ
แล้วถ้าเราคู่แข่งเขาเล่นมาแบบนี้เราควรจะสรรหาคำไหน
ค่ะ
เอาอย่างนี้ดีกว่าน้องๆเดี๋ยวพี่จะมีทีมงานของพี่เลิศโดยพี่เลิศเป็นคนนำ
ทีมงานขอทูบด้วยค่ะ
เพื่อที่เรียกอีก2คนมาแข่งขันกับน้องๆได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
วันนี้พี่จะให้ ทีมงานพี่3คน แข่งกับน้องๆ4คนไหวไหมคุณ
ไหวป่ะพวกเรา ไหวปังไม่ไหว เลย
เอาละสู้ไหม
เออค่ะ
4คนนะ
ไม่ถามฉันดีกว่าไหมว่าสู้ไหม
เอางี้คุณอยากแข่งกับกี่คน
อะไรนะเอากี่คน2 3 4
3
คนเดียวไหม
อ่ะเอางี้ดีกว่าผมให้น้อง3คนขอ1คนมาอยู่กับพี่เอาคนไหน
เธอเป็นกรรมการช่วยตัดสิน
อ่อยให้พี่เขาหน่อยอ่ะเดี๋ยวคนนี้เดี๋ยว น้องอยู่กับพี่นะ3คนนี้แข่งขันนะครับกับทีมงานของเด็กอวดดีเราโอเคไหมครับคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะ ให้ทั้งสองฝั่งได้ battle กันนะครับแต่ก่อนที่จะไปดูน้องๆ battle กันวันนี้ผมมีอาจารย์นะครับผู้ที่อยู่เบื้องหลังน้องๆเดี๋ยวเราจะได้มีการพูดคุยกันและเดี๋ยวเราจะได้เห็นการ battle ของทั้งสองทีมครับ ที่น้องๆบอกว่าครูแมวเป็นคนพาเข้ามาอะไรทั้งหมด
ใช่
ก็คือ
ฝึก4 ชั่วโมง
ค่ะ
บุคคลคนนี้แหละนะครับขออนุญาตสวัสดีครูแมว
สวัสดี
สวัสดีค่
ครับ
ค่ะ สวัสดี
ครูแมวของ
ะ
ค่ะ
เด็กๆครับที่เป็นคนนำพาเด็กๆมาพบกันแล้วก็ปลุกปั้นไปแข่งขันเกมคำคม
ค่ะ
ครูแมวไปเอาเกมนี้มาจากไหนยังไงครับถึงมาแนะนำเด็กๆได้
คือเคยเห็นในช่องใน YouTube อย่างเงี้ยค่ะเขามีการเล่นเกมก็เลยลองไปซื้อมาเล่นดูบ้าง
ครับ
แล้วก็ว่ามันก็เป็นการต่อคำศัพท์เนาะคือเคยเล่น crossword มาก่อน
ครับ
แล้วก็อันนี้มันเป็นแบบภาษาไทย เราก็เลยเอาลองมาฝึกกับเด็ก ๆ ดูคือจริงๆที่นี่เขาก็จะมีเป็นแบบทั้งนักกีฬาทั้ง crossword
ครับ
ภาษาอังกฤษกับคำคมภาษาไทยอย่างนี้ด้วย ก็คือจะดูแลทั้งภาษาอังกฤษกับภาษาไทยเลยค่ะ
ก็เลยคิดว่าตัวบอร์ดเกมมันน่าจะเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ทำให้เด็กๆเขาได้พัฒนา
ใช่ค่ะ เพราะว่าเกมนี้จริง ๆ แล้วมันฝึกทั้งสมาธิเขาเรียกว่าฝึกเชาเขาด้วยฝึกการวางแผนทุกอย่างเพราะมันต้องคิดทุกอย่างตลอดเวลา
ครับ อีกอย่างหนึ่งเป็นสิ่งที่ผมอาจจะไม่ชอบแต่ถ้าหากได้เล่นเกมนี้แล้วผมอาจจะเก่งก็คือเรื่องของคณิตศาสตร์
ใช่
การบวกลบเลข
คือต้องบวกเลขไว คือจริง ๆ แล้วคัดเด็ก ๆ เหล่านี้มา คือเป็นตัวที่จะคิดเลขเร็วนิดนึงแต่จะไม่เร็วเท่ากับกลุ่มเด็กที่จะส่งเสริมเขาทางด้านคณิตศาสตร์ที่กลุ่ม
ครับ
แข่งคิดเลขเร็ว อันนี้จะเป็นตัวรองๆลงมา ก็เลยเอาเขามาอยู่ตรงนี้
ครับ
เพราะถือว่ามันเป็นส่วนเสริมทำให้ ให้ตัวของเด็กเขาอะทำแต้มได้ดีขึ้นไวขึ้นด้วยค่ะ
ขออนุญาตสอบถามเพิ่มเติมว่าแล้วอย่างเงี้ยค่ะเราเห็นพัฒนาการไหมคะระหว่างก่อนแล้วก็หลังของเด็กบางคนเนี่ยเขามีการเปลี่ยนไปยังไงบ้างคะเรื่องทักษะสติปัญญาเรื่องเชาวน์เรื่องการคิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือต้องบอกว่าพัฒนาการแบบก้าวกระโดดโดยในบางคนในกลุ่มนี้นะคะคือเขามาเริ่มเล่นแบบไม่รู้อะไรเลยทั้งเซตเนี่ยคือไม่รู้อะไรเลยฝึกเขาตั้งแต่อยู่ประถมอย่างของฝั่งมัธยมนี่ก็ตั้งแต่ประถมกันมาแล้วก็อยู่กันมาแล้วเห็นพัฒนาการเวลาที่เขาวางเขาคิดเบี้ยคิดอะไรนี่จริงๆแล้วถ้าเล่น
อืม อืม
เนี่ยแพ้เด็กจะแพ้เด็กด้วยคือสอนเขาได้แต่ถ้าพอเวลาลงเล่นจริงๆจะแพ้ด้วยแล้วก็ต้องหาเด็กอีกคนนึงมานั่งประกบคู่ว่าให้คิดแต้มให้หน่อยเขาจะบวกเลขไม่ทันเด็ก เด็กเขาจะบวกเลขไวกว่า
ใช่ผมเห็นอะ
ใช่เขาคิดเร็วมากเลยอ่ะ
คิดเร็วมากเดี๋ยววันนี้ผมจะให้
ค่ะ
alert ไป battle กับน้องๆครับอาจารย์
แล้วฉันจะยืนตรงทำไมอ่ะ
จะได้รู้ว่าเขาจะสามารถแข่งขันกับน้องๆได้ไหม
โอเค
แต่ตอนนี้คือก็ยังเปิดโอกาสให้เด็กๆที่เรียนอยู่ในโรงเรียนที่คนไหนสนใจอยากจะมาเป็นอยากจะมาแข่งแบบนี้อยากจะมาเรียนก็มาเรียนกับครูแมวได้
ได้เลยค่ะ ค่ะ ได้ค่ะก็จะมีชุมนุม crossword คำคมก็จะมาอยู่เด็กๆเขาก็จะมาชั่วโมงชุมนุมก็จะมากันทั้งประถมทั้งมัธยมค่ะ
ครับ เอางี้ดีกว่าให้ครูแมวฝากถึงคนรุ่นใหม่เด็กๆหรือทุกคนที่ชมรายการถึงเรื่องของการหาเขาเรียกว่าเป็นการเอาบอร์ดเกมมาพัฒนาศักยภาพตัวเองเหมือนวันนี้
ใช่ ถูกต้อง เผื่อว่าดูรายการนี้จบปุ๊บแล้วอยากจะไปร้านเพื่อซื้อ crossword คำคมมาเล่นที่บ้าน
มาเล่น ให้ครูแมวได้ฝากพูดคุยกับน้องๆหน่อยครับ
ค่ะสำหรับน้องๆนะคะคนไหนนะคะที่อยากจะเล่นคำคมมาเล่นแบบนี้ก่อนก็ได้นะคะลองฝึกวางฝึกบวกเลขคือมันพัฒนาได้ทั้งภาษาไทยแล้วก็คณิตศาสตร์นะคะลองเล่นดูก่อนชวนมันเป็นเกมภายในครอบครัวก็ได้ระหว่างพ่อแม่พี่น้องอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ดังนั้นก็ฝากในเรื่องของตรงนี้ลองซื้อเป็นแบบถูกๆมาก่อนก็ได้เป็นแบบแผ่นกระดาษนะคะราคาไม่เท่าไหร่เองนะคะมาลองเล่นกันดูค่ะฝึกวางแล้วมันจะได้คำศัพท์ที่เราไม่คุ้นเลยมันมาเองโดยอัตโนมัติเหมือนกันค่ะ
ครับ ครับ ครับผมนะฮะวันนี้ขอบคุณครูแมวมากนะครับที่มาร่วมพูดคุยนะครับอีกหนึ่งผู้ที่คอยผลักดันน้องๆได้
ค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
นำสิ่งที่ตัวเองได้ฝึกฝนไปแข่งขันนะครับในเวทีระดับนานาชาติระดับประเทศเนาะอนาคตก็อาจจะก้าวเข้าสู่นานาชาติต่อไปก็เป็นกำลังใจให้กับน้องๆด้วย
ค่ะ
ใช่แล้วค่ะแล้วเมื่อสักครู่ออดเริ่มการแข่งขันก็เริ่มขึ้นแล้วนะคะเดี๋ยวดิฉันจะไปแข่งขันต่อกับน้องๆแล้วคน
เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูกันว่าระหว่างทีมของคุณเดเลิร์ตกับทีมของน้องๆใครจะเป็นผู้ชนะ ให้กำลังใจทีมงานผมหน่อยครับ
สู้ๆนะคะ
เอาไปดูกันดีกว่าครับไปกันเลย
สู้ๆนะคะ ค่ะ
และแล้วช่วงเวลาแห่งการ battle นะครับระหว่าง2ทีมได้เริ่มขึ้นแล้วนะครับคุณผู้ชมครับเริ่มต้นจากทีม
อุ๊ย
เด็กอวดดี กับทีม
พรพงกุล
เอาละเห็นพลังกันแล้วแหละว่า2ทีมนี้
ชนะแน่แหละ
ใครจะเป็นผู้ชนะ
น้อง
เอาเป็นว่าตอนนี้เราจะมีตารางจับเวลานะครับทั้งสองทีมนะฮะมี ถ้าหากทีมไหนไม่เข้าใจเรื่องคำนะครับ ให้พูดคำว่า challenge เราจะทำการหยุดเวลานะครับ เพื่อให้หาคำนะครับ โดยทีมงานสุดหล่อของเราจะเป็นคนหาคำให้แล้วก็จดชื่อคะแนนนะครับ ตอนนี้เราจะทำการจับก่อนว่าใครจะเป็นผู้เริ่มเล่นก่อนเชิญครับ
ดูก็รู้ใครเริ่ม
เริ่มขิงกันแล้วครับตอนนี้
กอไก่แน่ๆแล้ว เราอะ
พร้อมแล้ว1 2 3โชว์ให้กล้องครับ
โจจาน เราเริ่มก่อน
เริ่มก่อนนะครับ
เริ่มก่อนมัน
จะทำให้การจับจั่วนะครับ9
ขอให้น้องลงมาเป็นคนหยิบ9ตัวมาให้พี่ น้องน้ำเนยอยู่เฉยๆลูก
ค่ะ
หนูคอยช่วย
ช่วยอยู่เฉยๆใช่ไหม
มาเรียง
อันนี้คือเราหยิบเสร็จเรากลับบ้านได้เลยไหมคะ
ใช่ใช่ หยิบอะไรมาแล้วเนี่ยมีแต่สลากอะ
กี่ตัวแล้วพี่1 2 3
6แล้วไข่3หนูมา
ฝั่งตรงข้ามแอบมอง
เอาละ
ไม่อยู่
ตอนนี้แค่จับฝั่งนี้นะครับ ก็กินเวลาไปครึ่งชั่วโมงแล้วนะครับ
มาค่ะ
เอาละ เรามาให้กำลังใจกันระหว่างทีมอุ้ย
เด็กอวดดี
โอเค คุณผู้ชมผมรู้สึกลุ้นไปพร้อมๆกัน ระหว่างระดับประเทศกับระดับปากซอย ใครจะเป็นผู้ชนะ พร้อมไหมครับ ผมจะเริ่มจับเวลานะฮะ5 4 3 2 เราจะเริ่ม 5 นาทีนะครับ
อันนี้เราเริ่มก่อน
ฝั่งนี้เริ่มก่อนครับ
ไปเลย
เริ่มจุดสตาร์ทเลยครับ
ฝาจ้า
10 คะแนน ไปแล้วค่ะ10
เริ่มก็
เดี๋ยวน้อง
หลักสิบแล้วจ้ะ
น้องเขาวาง30อะไรอย่างนี้
หนูวางไม่ได้หรอกเพราะเป็นฝอฝา มันยาก
พี่รู้ได้ยังไงคะ
ขิงไว้ก่อน
จั่วค่ะ ขอ
จาจน3 24 2 8 16 17 18 คะแนน
18 คะแนน
ก็แค่8คะแนนเองพี่18 8คะแนนเองพี่
จาจน จาจนจาจน
เริ่มปรึกษาหารือกันแล้ว
วางเลย
มันได้แค่แนวนี้ถ้าจะลง
โอเคสละลงจ้ะ
7 คะแนน
ได้7 คะแนน
ขออนุญาตจั่วค่ะ
น้องยังสอง
พละแล้วก็
พอพละพอ33
33
อุ้ย
พอไหมคะพอไหมคะ
พอก็คือพอแล้ว
ตอนนี้นะครับ เวลาของฝ่ายนี้เหลือเพียงแค่3 นาทีนะครับ
แป๊บนึงดิอย่ากดดันดิ
13 คะแนน
มาค่ะ มา
ห่างกับน้องเลย33คะแนนห่างกัน20คะแนนเอง
โอ้แค่20เอง
น้อยนะ
แต่ละคน
อันนี้ลานกับเท่า
โอ้โห
อ๋อมันมีตัว 32 คะแนน
หนูไปไกลแล้วนะเอาจริงๆป่ะได้ ได้ไงเราต้องเอาต่อเราจะไม่ยอมแค่นี้
ใช่ค่ะ
สู้ค่ะสู้ขัดใจ
เอาเดี๋ยว
ได้เปล่า
ไปอย่างนี้ได้ไหมไปอย่างนี้ได้ไหม
ไม่ได้แล้วค่ะได้แค่นั้น
ตอนนี้ต้องเก็บ
ขอ challenge ค่ะ
challenge
challenge
อ้าวแล้วเพาแปลว่าอะไร เพาแปลว่าอะไร เพาแปลว่าอะไรอ่ะ
เอาละทีมงานของเรากำลังตรวจเช็คครับว่า
เราเคยได้ยินแต่คำว่าสำเภาแล้วเพาแปลว่าอะไร
เผาครับ
เก่งมากเลย
เราไม่มีค่ะ
ไม่มีความหมาย
น้องเขารู้ว่ามันไม่มีความหมาย
แล้วทำไงต่อครับ
ก็ต้องเอาตัวกลับไปแล้วก็ตาหนูอีกที
จริงๆอะพี่รู้แหละแต่พี่อยากให้น้อง challenge
ใช่
พี่ฟองไงพี่ฟองโอเค16กับ60เอาไงคะ
โอเค ขอเสียงปรบมือให้ทั้งสองทีมหน่อย
บวกเลขให้พี่ชื่นใจ
เรามาดูว่าทั้งสองทีมใครแต่ผมมองแล้วนะคุณผู้ชม ก็รู้อยู่ฮะแล้วหลับฟ้ากับเหวนะตอนนี้ทั้งสองทีม
ฟ้าใช่ไหม
เหวครับ เอาเป็นว่า ทีมนี้ได้กี่คะแนนครับสำหรับอุ้ยเด็ก
ไม่ใช่ no อุ้ย
อุ้ย
เด็กอวดดี
เด็กอวดดี
เอ้ย
อ่ะได้กี่คะแนนครับ
141 คะแนนครับ
และทีมนี้ได้กี่คะแนน
262 คะแนน263 คะแนนครับ
263 คะแนน เป็นว่าผู้ชนะได้แก่ทีม
เด็กอวดดี
ได้แก่ทีม
พรมงคลครับ
พรมงคลครับ คือต้องบอกว่าเกมนี้เนี่ยที่จริงเราสนุกนะคุณอเลิศจากการที่เราได้เห็นแต่ละทีมมันได้ฝึก
อย่างน้อยเราก็ได้รู้คำว่าเผาอ่ะไม่มีความหมาย แต่สำเภาอ่ะแปลว่าเรือ
จริงๆนะเป็นไงครับ เป็นไงครับทีมนี้
เข้าใจไหมลูก
น้องโลมาเป็นไงครับ
รู้สึกสนุกมากเลยค่ะได้เถียงกับพี่ดี เอาไม่ใช่
แล้วน้องเนยครับ
เอาจริงๆหนูเข้าใจคำว่าเผาเนี่ยหนูคิดว่ามีความหมายมาก่อนเลยนะแต่พอมา search เนี่ยอ่ะสรุปคือไม่มีความหมายคือเราอาจบางคำเนี่ยที่เราคิดความหมายก็คือจริงๆแล้วเนี่ยมันอาจจะไม่มีความหมายก็ได้
นะครับถือว่าเป็นการเสริมทักษะเราด้วยเด็กๆครับมีอะไรอยากจะบอกพี่ๆไหมครับ
บอกว่าฉันเก่งมาก
เอาอย่างนี้ดีกว่าให้เราบอกเพื่อนๆที่ชมอยู่ทางบ้านที่อาจจะ เขาเรียกว่าไม่มีโอกาสเหมือนเราหรือว่าอยากจะลองเล่นเกมนี้สักครั้งหนึ่งแต่ว่าคิดว่ามันจะยากไม่ได้เริ่มอะไรอย่างเงี้ย
กลัว
บอกเขาหน่อยครับ
ก็ได้รู้คำศัพท์ภาษาไทยเยอะมากขึ้นได้ คิดเลขไปด้วยค่ะแล้วก็ ค่ะ
นะครับผมก็สำหรับวันนี้เด็กอวดดีแล้วคุณอเลิศ
ใช่แล้วค่ะ
เพราะฉะนั้นนะครับอันนี้ถือว่าปีหนึ่งเกมหลักที่ไม่เสียเวลานะคือถ้าคุณเอาเวลาไปเล่นตรงนี้ผมรับรองว่าคุณได้อะไรเยอะแยะมากมายขอให้น้องๆไปฝึกเล่นครับลองนะฮะรับรองว่าภาษาไทยเราจะรู้ความหมายมากยิ่งขึ้นแล้วเราจะได้เป็นการอนุรักษ์คำไทยภาษาไทยเอาไว้นะครับบางคำที่มันไม่มีความหมายเราก็อย่าไปใช้งานอย่าไปพูดพร่ำไป
ใช่เราจะได้รู้ความหมายของคำมากยิ่งขึ้นด้วยว่าคำนี้แปลว่าอะไรเวลาเราไปเจอที่ไหนเราจะได้รู้เพราะว่าพื้นฐานของการรู้ที่มาของคำเนี่ยเราจะเข้าได้เข้าใจแล้วก็ใช้งานมาได้ถูกต้องนะคุณเนาะ
ถูกต้อง ครับวันนี้นะครับเด็กอวดดีขอบคุณน้องๆทุกคนมากๆเลยนะคร
ขอบคุณนะคะแล้วก็
ับสวัสดีครับ
ขอบคุณ สมาชิกในทีมของดิฉันด้วยน้องน้ำเนยแล้วก็น้องโรมาจ้าขอบคุณจ้า
ขอบคุณด้วยนะครับ
เหมือนปลอมเลยอ่ะพี่
เอาเป็นว่าวันนี้นะครับรายการเด็กอวดดีลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วครั้งหน้าเราจะไปที่ไหนนะครับวันนี้เราอยู่สระแก้วครั้งหน้าเราจะไปที่ไหนกันต่อห้ามพลาดนะครับผมกับรายการเด็กอวดดีวันนี้พวกเราลากันไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ